Oh, wow!
ไหนว้าวอะไรไพมอน วิวหรือ ไหน โอ้โห
That's a statue of the Seven.
โอ้โห
There are a few of these among the seven. Paimon, Paimon will.
อืม นี่สินะมันถึงเปลืองแรม วิวสวยจริงๆ เหมือนว่าไพมอนน่ะจะบอกกับเราว่า
As we all know, poetry and language flow like the wind.
นั่นน่ะ ไอ อ่า
There'll definitely be someone there who knows about your sister.
แท่นรูป ปั้นสูงๆอันนั้นน่ะมันคือ อืม
At least that's what Paimon thinks.
จัว of
Whether the gods actually answer you is a different story.
the Seven หรือเป็นรูป ปั้นของเทพทั้งเจ็ดตน
You never know unless you try.
แล้ว ก็ไอเทพตนเนี้ยใช้ลมนะครับ
So let's hop to it.
แล้วที่ไพมอนนะครับได้บอกกับเราว่า <coughs> ที่ฉันนั้นพาเธอมาที่ ดินแดนแห่งลมก่อนนั้นมันมีเหตุผลอยู่นะ ซึ่ง ฮะ มันเป็น Easter egg นะครับ ก็คือพี่แกพาเป็นคนพาเรามาอยู่ที่นี่งั้นหรือ ไพมอนผู้พูดมากนะครับ เขานะครับได้บอกไว้ว่าผมนะครับ แค่สัมผัสที่รูปปั้นนะครับ ก็ได้รับพลังลมมาเลยนะครับ เหมือนว่าคนปกตินะครับ จะไม่สามารถที่จะได้รับพลังอะไรพวกนี้นะครับ ได้มาแบบง่ายๆแบบผมนะครับ ไพมอนนะครับ ก็ได้พูดถึงเหตุผลทิ้งท้ายไว้นะครับ ว่าเป็นเพราะว่าผมนะครับ ไม่ใช่คนของโลกนี้นะ ท่านเป็นคนของ โลกนี้
These are the animal powers you got from the Statue of the Seven.
ส่วนข้าไม่ได้เป็น <laughs>
Oh, Paimon's so jealous. Why doesn't Paimon get cool?
เอาล่ะทุกคนตอนนี้นะครับ ผมก็เดินมาเจอกับหมู่บ้านของพวก monster นะครับ แล้วก็นะครับท่านผู้ชมทุกท่าน เป็นหมู่บ้านที่อยู่กันเป็นหมู่บ้านเล็กๆที่อยู่กันอย่างสงบสุขนะครับ ผมก็เลยไปเยี่ยมชมอย่างเป็นมิตรนิดหนึ่งนะครับ อืม พอต้อนรับชาวบ้านด้วยความอบอุ่นแล้วทีนี้ผมก็เข้าไปขโมยของของพวกเขาด้วยความเป็นมิตรนะครับ คือแบบว่าเอาให้หมดนะครับ อย่าให้เหลือนะครับ กล้องเกิ้งอะไรพังให้หมดนะครับ รื้อให้หมดนะครับ พอรับงานเก็บกวาดศพผู้ตายเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ผมก็ได้ทำการเดินมาเจอกับสลามน้อยผู้น่ารักตัวหนึ่งนะครับ ผมจึงใช้ดาบนะครับลูบหัวสลามน้อยอย่างเป็นมิตรนะครับ อยู่ดีๆฟ้าก็มืดครึ้มนะครับ รู้สึกรางไม่ดียังไงก็ไม่รู้
Huh? Look at that!
Don't be afraid. It's all right now. I'm back.
Is he talking to a dragon?
Who's there?
That
เหมือนว่าลมจะแรงมากเลยนะ
luckily,
ครับดีที่
Paimon managed to grab hold of your hair.
วิกยังไม่หลุด
Thanks. Just what was... Hmm. It definitely has something to do with that weirdo. Yeah. Paimon... Oh! What's that? There's some kind of shiny red... Let's go take a close.
เหมือนว่าโลกนี้จะมีมังกรด้วยนะครับแล้วก็
Be careful. Paimon doesn't have a good feeling about this.
เจอกับไอ้แสงวิบวับระยิบระยับสีแดงอะไรก็ไม่รู้นะฮะ
Paimon's never seen a stone like this before, so Paimon can't tell what it is. All Paimon knows is that it's dangerous. Best we put it away for now. Okay, we...
เช่นเดิมครับพื้นที่เต็ม งั้นเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ